ทุกวันนี้ แผ่กฤษฎาภินิหาร ไปถึงทั่วทุก มุมเขตประเทศเพื่อนบ้าน ทุกเมือง ยอมสิโรราบต่อข้าพเจ้าฟ้าสุเมธและหงสาวดี ยังมีอยู่อีกเมืองหนึ่ง ชื่อว่าโยนกนคร ไม่ยอมที่จะมาส่งเครื่องราชบรรณาการ และจะไม่ยอมที่จะสวามิภักดิ์ ต่อข้าพเจ้าฟ้าสุเมธแห่งหงสาวดี เพราะอะไรนั่นเหรอ ก็เพราะว่า โยนกนครนั้นมีขุนพลเอกอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าอารยัน ฝีไม้ลายมือนั้นไม่มีใครจะทาบเทียมได้ มิหนำซ้ำ ยังเป็นขุนพลเอกปกป้องอาณาเขตบริเวณโยนกนครไว้ได้ เราหงสาวดี มีทหารหาญมากมายก็จริง แต่ฟ้าสุเมธคนนี้ ไม่พึงใจกับทหารหาญที่อยู่ในหงสาวดีแม้แต่คนเดียว พึงพอใจอยู่คนหนึ่ง ก็คือขุนพลอารยัน หมายมั่นปั้นมือเอาไว้ว่า จะต้องนำมาเป็นทหารเอกของข้าพเจ้าฟ้าสุเมธให้ได้ นี่ก็เขียนสุพระราชสาร ไปถึงพระสหายรัก ว่าเราหงสาวดีจะยกทัพ บุกโยนกนคร ถ้าจะทำการเพียงฝ่ายเดียวก็เห็นจะสู้ขุนพลอารยันไม่ได้ ก็ได้พระสหายผาธมินแห่งนครถ้ำ ที่จะคอยช่วยเหลือ เอาล่ะ วันนี้เป็นวันเรื่องผานาทีดี ข้าพเจ้าฟ้าสุเมธ แห่งกรุงหงสาวดี จะร่วมมือกับผาธมินแห่งนครถ้ำ เหยียบโยนกนครเอาขุนพลอารยันมาให้ได้ สั่งเสร็จ พระเสด็จเงยจากสายาต ยุรยาตจากสุวรรณ อันเลขา คอยดูนะ ขุนพลอารยัน จะต้องอยู่ในกำมือของข้าพเจ้าฟ้าสุเมธให้ได้ จะกรีธาทัพพล เอ่ยปัดจาก เหยียบโยนก นักขรา เอ่ยให้พ่ายพัง
ครับในเมื่อองค์จอมกษัตริย์ฟ้าสุเมธต้องการจะแผ่อำนาจยกทัพเข้าสู่แผ่นดินโยนก จึงเขียนสาร